4 วิธีขายขั้นเทพ 1. เรียกลูกค้าอย่างให้เกียรติ การเรียกลูกค้าด้วยถ้อยคำสามัญธรรมดา คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า ท่านผู้โดยสาร ผู้โดยสาร มันไม่เกิดการสั่นสะเทือนใดๆ เพราะเหมือนกับเหมารวมเรียกกันไป เพราะถ้าเราเรียกเฉพาะเจาะจงได้ มันก็เหมือนการตัดใส่เฉพาะบุคคลครับ ถ้ารู้ชื่อเรียกชื่อนั้นอย่างให้เกียรติ ถ้าเขามียศศักดิ์อย่าลืมทักให้ถูกต้องครับ ท่านอาจารย์ครับ ท่านด็อกเตอร์ ผู้การ ผู้กอง มันเป็นการเปิดใจ เพราะบางคนน่ะชอบให้คนยกย่อง และการทำเช่นนี้เป็นการแสดงว่าผู้ขายใส่ใจและให้ความสำคัญเฉพาะตัวของผู้ซื้อคนนั้นด้วยครับ เหมาโหลเหมารวมดูมันไม่ค่อยมีราคา แต่ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญและเป็นคนพิเศษได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราจะสามารถเปิดใจและเปิดการขายได้แน่นอนครับ 2. ขายต่อเนื่อง เราสามารถเพิ่มยอดขายได้ด้วยการขายสินค้าที่สามารถขายต่อเนื่องกันครับ ลูกค้าซื้อเข็มขัดเลือกสีถูกใจ นำเสนอรองเท้าที่สีเข้ากับเข็มขัดได้ ลูกค้าซื้อถุงเท้าพอเลือกได้ เสนอชุดชั้นในแผนกใกล้เคียงกัน ช่วงนี้กำลังมีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 อยู่พอดี ลูกค้าบางคนน่ะพอมีคนชี้นำทาง เขาจะเห็นภาพกระจ่างว่าจะต้องซื้ออะไรต่อไปครับ อย่ารีบขาย อย่ารีบปิดการขาย การขายต่อเนื่องได้ คุณจะมียอดขายมากกว่าขายตามธรรมดาแค่ที่ลูกค้าต้องการครับ 3. เข้าใจลูกค้า ลูกค้าบางคนเข้ามาดูจริงซื้อจริง ดังนั้นถ้าลูกค้ามองหาต้องพบเจอหน้าคนขายที่พร้อมให้บริการทันทีครับ แต่ลูกค้าบางคนก็แค่เข้ามา look and see window shopping เขาอาจจะไม่อยากให้คนขายตามติดประชิดตัวเขาเกินไป ก็ต้องรอให้เขาถามไถ่จึงเข้าไปให้ข้อมูลสินค้าครับ และในการขายแบบออนไลน์ เวลาลูกค้าซักถามอะไร ก็ต้องตั้งใจและเต็มใจตอบเข้าไปนะครับ อย่ามาว่าโอ้ยถามมากเดี๋ยวก็ไม่ซื้อจนได้อะเสียเวลาตอบคำถาม บางคนก็เลยใช้วิธีตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือตอบไปแบบไม่เต็มใจ ผลสุดท้ายลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อสินค้า เพราะปฏิกิริยาของคนขายไม่ใช่ไม่อยากได้สินค้านะครับ ดังนั้นคิดจะขายทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเข้าไว้ครับ ถ้าลูกค้าก็จะไม่ซื้อ ควรเป็นการไม่ซื้อแบบเขายังไม่ตัดสินใจ ไม่ใช่เขาไม่ซื้อ เพราะเขาเกลียดคนขาย ถึงขนาดไม่ว่าคนนี้จะขายอะไร เขาจะไม่มีวันซื้อ อย่างนี้เราจะอยู่ได้ยังไงล่ะครับ 4. ปิดการขายเป็น นักขายบางคนอธิบายจนลูกค้าเข้าใจ เล่าสตอรี่ของสินค้าจนลูกค้าศรัทธาแล้วก็อยากได้ แต่พอลูกค้าจะควักเงินจ่าย กลับถามลูกค้าไปว่าตกลงไม่รับเหรอครับ ลูกค้าได้ทีก็เลยตอบกลับไปว่าถ้างั้นขอคิดดูก่อน กลายเป็นขายไม่ได้ วิธีการพูดเพื่อปิดการขายที่ดีเนี่ยพูดแล้วลูกค้าต้องตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่ทราบว่าจะรับสีแดงหรือสีขาวดีครับ พูดอย่างนี้ลูกค้าตัดสินใจทันทีโอ้ผมขอสีแดงแล้วกัน หรือไม่ทราบจะรับ2ชิ้นเลยดีไหมครับ เพราะจะได้แถมฟรีอีก1ชิ้นครับอ๋อโอเคงั้น2ชิ้น ไม่ทราบรับทั้ง3เล่มเลยไหมครับ เพราะว่าส่งฟรีครับ เพราะถ้ารับเล่มเดียวเนี่ยต้องเสียค่าขนส่งครับ โอเคถ้างั้น3เล่ม ไม่ทราบจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตครับ ถ้าเป็นเงินสดเราลดให้อีก 5% ครับอ๋อเหรออ๋อถ้างั้นเงินสด เห็นไหมครับ พูดแบบนี้มีแต่ซื้อกับซื้อเท่านั้น ฟุตบอลเนี่ยต่อให้ลีลาดี มีรับมีรุกมีบุกยอดเยี่ยม แต่ไม่เคยยิงประตูได้เลยเนี่ยสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยไม่เสมอก็แพ้ละครับ นักขายต่อให้ขายยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่ถ้าไม่อาจจะปิดการขาย ก็มีแต่ได้ขาย แต่สุดท้ายไม่มีวันขายได้ครับ